ปิดตำนานเดอะเผลอใจเจ้าสัวไฟเขียวมิโตรวิช ขุดน้ำมันอัลฮิลาล สี่สิบหก ล้านปอนด์ ฟูแล่มอนุญาตให้อเล็กซานดรา มิโตรวิชย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลในซาอุดิโปรลีกหลังตอบรับข้อเสนอ สี่สิบหก ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้ฟูแล่มได้ปฏิเสธข้อเสนอ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ของอัลฮิลาลในการพยายามคว้าตัวมิโตรวิชไปร่วมทีม ในขณะที่ตัวมิโตรวิชเองตกเป็นข่าวต้องการย้ายออกไปร่วมทีมดังแดนบ่อน้ำมันในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน อัลฮิลาลกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่ใหญ่กว่าเดิม ด้วยเงิน สี่สิบหก ล้านปอนด์ในการจูงใจเจ้าสัวลอนดอนให้ปล่อยตัวดาวยิงเซอร์เบีย ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานพร้อมแคปชั่น Here we go แล้วว่า อเล็กซานดรา มิโตรวิช จะเป็นนักเตะรายต่อไปที่จะย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลตามหลังเนย์มาร์และยาซินโบโน โรมาโนระบุว่าเอกสารการย้ายทีมจะเสร็จลุล่วงในวันนี้ โดยเจ้าตัวจะออกเดินทางในคืนนี้หลังเข้าตรวจร่างกายที่ปารีส โดยมิโตรวิชจะเซ็นสัญญา สาม ปี ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวซ็อกเกอร์ซักค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ